โลกที่หมุนเร็วขึ้นกำลังทำลายวิถีชีวิตของมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิงแต่ละวันของคนยุคนี้มีแต่ความเร่งรีบเราจะป่วยง่ายขึ้นฟื้นตัวช้าเต็มไปด้วยความเครียดคุณภาพชีวิตของมนุษย์ยุคดิจิทัลกำลังลดต่ำลงเรื่อยๆหลายคนพยายามแก้ปัญหาสุขภาพด้วยวิธีการที่หวังผลระยะสัน้นไม่ใช่การแก้ที่ต้นเหตุปัญหาสุขภาพจึงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แท้จริงแล้วตัวเรานั่นเองที่เป็นศัตรูของสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือตัวเรายังเป็นหมอที่ดีที่สุดอีกด้วยเมื่อเราแข็งแรงร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยการฟื้นฟูดูแลจนถึงระดับเซลล์เพราะเซล์ลคือต้นกําเนิดของชีวิตเป็นดั่งต้นทุนสุขภาพของร่างกายและเซล์ที่ถือเป็นต้นกําเนิดของเซลล์ทั้งหมดก็คือสเตมเซล เซลในร่างกายเราจึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์และฉลาดที่สุดเพราะถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเราบกพร่องเซลล์ของเราก็จะเข้าซ่อมแซมส่วนนั้นโดยทันทีปัจจุบันการบำบัดโรคด้วยสเต็มเซลล์ถือเป็นความล้ำหน้าของวิทยาการทางการแพทย์นอกเหนือจากการบำบัดโรคด้วยสเต็มเซลล์แล้วยังมีงานวิจัยที่เป็นอีกทางเลือกเพื่อให้ได้มาซึ่งวิธีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเซลล์ปัจจุบันถูกพัฒนาต่อยอดโดย สถาบันดูแลาสา์สหรัฐอเมริกาและจดสิทธิบัตรไว้ในนามของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร EXCEL EXCEL, Excel คือสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับการจดสิทธิบัตรระดับโลกด้วยนวัตกรรมสารสกัดที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของเซลล์ในร่างกายเพื่อขีดสุดของการฟื้นฟูเพิ่มพูนป้องกันและเสริมสมรรถนะสุขภาพองค์รวม ให้สมบูรณ์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยใช้สารสกัดอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติทั้ง3ชนิดประกอบด้วย HDE หรือ High Density Extract สารอาหารที่ได้รับการจดสิทธิบัตรกําเนิดจากแรงบันดาลใจในการคิดค้นของนายแพทย์ชาวแคนาดาดรจอห์นอาร์เดวิสันและสถาบันดูราซานสหรัฐอเมริกาได้สารต่องานวิจัยนี้จนได้สารสกัดจากเซลล์ต้นกําเนิด Early Embryonic Development โดยใช้กระบวนการการสกัดด้วยเทคโนโลยี p r o โตเอ b r บรโอニックสเตชั extraction จึงทำให้ได้สารอาหาร s d e มีโครงสร้างของ DNA และ RNA ใกล้เคียงกับเซลล์ต้นกำเนิดของมนุษย์มากที่สุดและมีอนุภาคเล็กมากจนร่างกายดูดซึมน,นำไปใช้ได้ทันทีเซลโมเจนสารสกัดคอลลาเจนจากปลาแซลมอนแอตแลนติกที่มีสารไซโทนินเมื่อผ่านกระบวนการ Cryo-Extraction จึงได้สารสกัดคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่ส่งเสริมและฟื้นฟูกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ p t ป T e m a x วิจัยโดยสกัดซอยเปปไทด์ผันพิเศษแทบอินเดียผ่านกระบวนการ l ล o p h i l i z a t i o n ช่วยเสริมสร้าง Bioactive ททำให้ร่างกายมีประสิทธิภาพและช่วยปรับสมดุลของเซลล์สมองและสื่อนำประสาท n e u r o t r n s s m เ t อร์ รวมถึงไฟโตสเตอรอลที่จะช่วยฟื้นฟรูระบบภูมิคุ้มกันเช่นกันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอ็กเซลเหมาะกับช่วงวัยของชีวิตตั้งแต่ไว้สดใสเด็กและวัยรุ่นที่กำลังเติบโตทั้งทางร่างกายและจิตใจในวนัยนี้หากได้รับการส่งเสริมอย่างถูกวิธีจะเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์วัยนี้เอ็กเซลจะช่วยเสริมสร้างเซลล์ให้มีพัฒนาการในการเจริญเต,ติบโตของร่างกาย เพิ่มพูนสติปัญญาการจดจำการเรียนรู้และเสริมสร้างทุกพื้นฐานให้สมกับเป็นวัยแห่งความสดใสวัยสร้างสรรค์ช่วงชีวิตการทำงานคือการใช้ทั้งพลังกายและสมองเพื่อสร้างสรรค์และรับความท้าทายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันกลุ่มวันี้ Excel จะช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอช่วยชะลอความเสือ่อมต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ดูอ่อนกว่าวายัยปรับสมดุล ความเหนื่อยล้าที่เกิดจากความเครียดม,มีสมาธิในการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกวันวัยสุขสันต์หลังจากความสำเร็จและผ่านประสบการณ์อันทรงคุณค่าคุณค่าที่มากกว่านั้นก็คือการแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ให้กับคนรุ่นหลังดังนั้นกําลังกายกําลังใจจึงเป็นสิ่งสําคัญในกลุ่มวัยนี้ Excel จะช่วยยกฟื้นฟ,ฟูเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพ เสริมสร้างเซลล์ใหม่ที่มีความแข็งแรงกว่าทําให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงและมีชีวิตชีวาเหมือนวัยหนุ่มสาวอีกครั้งลดปัญหาสุขภาพผู้สูงวัยเสริมสร้างมวลกระดูกระบบไหลเวียนโลหิตช่วยควบคุมน้ําตาลในเลือดลดอารมณ์แปลรวนและสึกเศร้าทําให้มีสุขภาพชีวิตที่ดี Excel เซคือทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแล และสสร้างองค์รวมของชีวิตและสุขภาพค้นพบความมหัศจรรย์ของผลามลับที่ไม่เคยมีมาก,ก่อนด้วยตัวคุณเอง